Bahasa Indonesia? Hah? Bisa? Orang Aceh kan? Orang Aceh? Orang Aceh atau orang mana?
Anaknya mana? Telepon pemilik.
ได้คุยกับแป้งที่ตัวเองแล้ว
เขาได้พูดอะไรไหมคะท่านตรี
เขา ก็ ยอมรับ ว่า เขาจนมุมแล้วนะครับ แล้วก็เพียงเราก็บอกว่าเราขอให้เขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม รับรองเรื่องความปลอดภัยครับ นะ
แสดงว่าเจ้าตัวเขาก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วว่า
เขาไม่เคยเตรียมตัวว่าถูกจับได้เพราะเขาคิดว่าเขา
รู้ตัวว่า แต่เขา
เป็นยุคที่เขาปลอดภัยที่สุด เขาก็เลยไปเที่ยวไง ถ้าเขาไม่ปลอดภัยที่สุดเขาก็จะอยู่แต่ในห้องนะครับ
คือเจ้าตัวคือไปเที่ยวไม่
ไปเที่ยวที่บาหลีแล้วก็ไปทะเลาะกับ
ก่อน
ที่เราพบก็ไปทะเลาะกับผู้หญิง ของคนอินโด แล้วก็ทำร้ายร่างกาย จึงเป็นที่มา
ค่ะท่านติเคยย้อนไปนิดนึงก่อนหน้านั้นที่เราตามตัวเขาเสี่ยแป้งอย่างแบบอย่างเข้มงวดเนี่ยที่เขามีการใช้ฉากหลังว่าเป็นแบบต้นปาล์มต้นอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นนี่เรายังเดาออกไหมคะว่า เขาอยู่ที่ไหน หรือพื้นที่ไหนในไทยหรือเปล่า
ตอนนั้นก็มีสงสัยในประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้นแต่ว่าเรา ไม่รู้ว่าจะเป็นที่ไหนส่วนใดส่วนหนึ่ง แล้วก็มีเราก็ให้ผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ภาคใต้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ